สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ วันนี้เราก็ขุดตอหม้อ โอ้ ขุด footing ทำบ้านเสร็จก็ ย้ายรถมาหน้างานที่อำเภอบ้านผือแต่เช้าครับ ที่บ้านภูดิน มาถมที่ให้ลูกค้าที่จัดสรรแบ่งล็อกขายอีกครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเคลียร์ริ่งก่อนครับพี่น้อง จะเอาคันคูสระครับพี่น้อง ตอนนี้เจ้าแคท 420B กำลังเปิมทำทางครับนี่ สระลูกที่เราขยายนั่นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวพาขึ้นมาดูครับพี่น้อง นี่ น้ำเต็มแล้วนะครับนี่พี่น้อง ที่เรามาขุดรอบนั้นครับ ขยายสระครับ 400 เที่ยวรอบนั้น
ตุ้ยเขาไว้ดูอยู่เบิ่งก่อน ไปเอาเงินค่าเช่าที่ก่อน เขาสิเอาเงินค่าเช่าที่มาจ่าย
อ๋อ
เซ็นสัญญากันอยู่แล้ว
ขึ้นไปแล้วครับ คันคูสระเนี่ยครับ สระลูกนี้น้ำเต็มแล้วพี่น้อง กลับมารอบนี้ โอ้โห แล้วก็จะทำการเคลียร์ริ่งกันครับ นี่พี่น้อง ตรงใกล้ๆ นี่ครับ นี่ ตรงที่จัดล็อกขายเนี่ยพี่น้อง ไร่ละ 290,000 ครับ นี่ พื้นที่สวยงามครับพี่น้อง มาดูเจ้าแคท 420B เคลียร์ริ่งกันต่อครับ อ๋อ ตอนนี้กำลังเจาะครับ น่าจะตอขามออกก่อนพี่น้อง ตอมะขามหวานพี่น้อง อันนี้เป็นต้นมะขามหวานว่างั้นครับ ต้นมะขามหวานนี้มันจะไม่เหนียวนะครับพี่น้อง ถ้ามะขามเปรี้ยวนี่มันจะเหนียวพี่น้อง ขุดยาก กิ่งไม้มันก็เหนียว อันนี้กำลังงัดตอ ตอไม้ขามพี่น้อง ตอไม้ขาม อันนี้ก็เป็นงานของหกล้อครับ อันนี้เราซื้อดินนะครับ เที่ยวละ50 บาทนะครับนี่ นี่พี่น้องซื้อดินกว่าจะได้ นี่ครับต้องมีการลงทุนก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะมาถึงขุดเอาขุดเอาครับ นี่ซื้อดินซื้อหินก็ เคลียร์ลิงออก รอบนั้นก็เคลียร์ลิงต้นมะขามออกตั้งนานนะครับนี่ก็จะได้ขุด รอบนี้เจ้าของที่ตัดรอแล้ว เอางัด นี่การขุดตอก็ขุดรอบๆก่อนครับพี่น้อง รถเล็กครับ ถ้า200ก็งัดตบทีเดียวเลยพี่น้อง ออกง่ายๆไปเลย ยังไม่ออกบอกว่างัดลองดูอ่ะ โอ้โห ลากลึกครับ ตัดรากก่อนครับพี่น้อง ตัดรากรอบๆให้ขาดก่อนครับ รถเล็กต้องตัดรากก่อนครับพี่น้อง เพื่อไม่ให้เหงือกแก้มฉีกครับพี่น้อง เอาดัน ดัน ดันเพื่อไม่ให้ปุ้งกีมันฉีกครับพี่น้อง อ๋อ ขาดไม่ขาด ขาดไม่ขาด ขาดแล้ว นั่นไง ขุดยามออกแล้ว นั่นไง มันขยับแล้วนะพี่น้อง มันขาดแล้ว เอาละ นั่นไง สะเก็ดมันขยับหมดแล้วครับพี่น้อง นี่นี่ โอ้ย ออกไม่ออก นั่นไง ผมทิ้งเลย โอ้โห สะเทือนถึงนี่เลยพี่น้อง เอาคันคูสระปรับพื้นที่ขยายสระครับพี่น้อง คันคูสระใหญ่ครับ สูบน้ำยาก ทั้งดินทั้งหินนะครับ นี่ผสมกันเลย ทั้งดินเหนียว อันนี้ผสมกันสามอย่างเลยพี่น้อง คลุกเข้ากันเรียบร้อยเลย คันคูสระนี่ ทั้งดินเหนียว หน้าดิน หินลูกรังครับพี่น้อง สามอย่างผสมกันอยู่ในนี้ นี่พี่น้องลงทุนก่อนพี่น้อง กว่าจะได้เงินครับ แมคโครนี่ ซื้อหินซื้อดินครับ เที่ยว 50 บาท พอทำทางแล้วลงได้ปะ ลงปัดจะลงเลย เออ ปัดลงกัน พูดนะ บ่หอยรถลงพี่ได้ปะ